เล่นกันก่อนกินข้าวนะครับ
อุ้ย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  ใครพร้อมกินอาหารแล้วบ้าง ใครพร้อมอ่ะพร้อมยัง หืม ใครพร้อมหรือยัง
ถอยมาหน่อยไหม นี่มา
หืม
เยี่ยวก่อนไปนี่
นี่เอาก่อนครับลูกนิกนิกนิก
นอนแล้วกลับแล้ว
นอนแล้วนอนรอแล้วลายนอนไม่เอาโอเค พูดกันรู้เรื่องไหมอ่ะ พูดกันรู้เรื่องว่างี้ต้องมีของรางวัลให้ วันนี้ขอนำเสนอ เมนูอาหารเม็ดครับ บำรุงขนบำรุงกระดูกกันหน่อย ไหลเร็ว นิกกี้เร็ว ไหลไหลเร็วเร็วมานี่นี่มีนมด้วยมีนมเย็นๆด้วยลูก อันนี้มีนมเย็นๆครับเอาเร็วเอาเร็วเอาเร็ว เอาลูกเอามองหน้าทำไมเนี่ยไปไปของตัวเองไป โอ้ย วันนี้แต่ละคนก็ดึกนะครับ แม่ครูก็ดึกผมก็ดึก เหนื่อยทุกคนก็เลย เอาของง่ายๆซักวันนี้ เป็นเมนูอาหารเม็ดบำรุงขนให้น้องด้วยเปลี่ยนเมนูด้วยครับกลัวเบื่อนะพี่น็อต
ครับ
กลัวน้องเบื่อ เลยวันนี้ได้เปลี่ยนนะครับเป็นอาหารเม็ดซะหน่อยโอ้โหนิกกี้หมดแล้วนมนิกกี้หมดแล้วนิกกี้จะไปใส่อาหารเม็ดต่อแล้วทีเนี้ย
อืม
มาแล้ว พี่น็อตลายก็ใกล้จะหมดแล้วไม่ใช่แล้วนะ
ใช่ครับใกล้หมดแล้ว
กินลูกกินเร็วกินกิน
หมดแล้วของลาย
ร้านก็หมดแล้ว อ้าว อะไรลูก หืม
เอานอนแล้ว
ทีนี้ก็จะหมดจะหมดทุกอย่าง อาหารเม็ดก็จะหมด นมก็หมดไปแล้ว อาหารเม็ดก็จะหมดแล้วครับ
นอนกินแล้วนะ อืมนิกกี้กินเกลี้ยงเลยนะครับ ส่องดูอะไร
โอ้โห ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นเนาะ อืมนอนกินเลยครับ นอนกินเลย นอนกินเลย อืมเอากินกินลูกกินกินมาให้กำลังใจเฉยๆ เอากิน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  โอ้ย อ้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันนอนกินข้างนอกข้างในแท้ลูก อืมรักแล้ว <laughs> มองเรากลัวเราดุกลัวเราดุก็นอนกิน แม่พยุงท้องพยุงท้องไม่ไหวแล้วทุ้งเลยพยุงท้องไม่ไหวแล้ว
ยืนไม่ไหว
อืม
ยืนกินไม่ได้
อืมยืนกินไม่ได้แล้ว
หนักท้องแล้วนะอ้วนแล้ว
เฮ้ย นอนเหรอคะ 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 น้องลายนอนเหรอคะ ลายนอนเหรอคะ นอนเลยลูก นอนเลย นอนเลย โอ้พุงกลางเลยนะคะ ไหนพี่นิกหลับหรือยัง พี่นิกหลับหรือยัง หืมน้องลายนอนเลยลูก นอนเลย ดูพี่นิกนะคะ เฮ้ นี่ครับ นี่ครับ นอนเลยครับ ผมง่วงใช่ไหมครับ ผมง่วงใช่ไหมครับ นอนเลยลูก หลับตาเลย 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 ฟังอีก ใช้หูฟังอีก หืม นอนเลยครับ โอ้โห พุงใหญ่เลยนะคะเนี่ย น้องลายก็นอนพุงกลางเลย น้องลายก็นอนพุงกลางเลย หืม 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 นอนเลยครับ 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 น้องเตรียมตัวนอนแล้วนะคะ พี่พลอยถ่ายตอนดึกนะคะเนี่ย น้องจะนอนแล้วนะคะ เอฟ ซี พี่นิกง่วงนอนแล้วนะคะ พี่นิกนอนก่อนนะคะ พี่นิกนอนก่อนนะคะ ปูเสื่อให้ก็ไม่นอนนะคะ ปูที่นอนให้ก็ไม่นอน นอนพื้นนะคะ สงสัยเย็นนะคะ นอนเลยครับ นอนเลยครับ โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยนะพี่นิก ตัวใหญ่มากๆเลยนะ หึ แล้วทำไมเราไม่นอนเราน่ะ ตื่นมามองหน้าเหรอลูก หึ ตื่นมานอนมองหน้าเหรอเนี่ย ตอนแรกนอนแล้วไม่ใช่เหรอลูก ฟังอีกรู้เรื่องแล้วเนี่ย รู้เรื่องเปล่า รู้เรื่องเปล่า หึ เล่นกล้องอีก เล่นกล้องอีก